สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Kratip ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้นะคะ จะมาเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินะคะ
เน่เน่เนาะนี่นี่อ่านนู่นนู่นยอด
อี พี สองนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
ยอดโดนู้นก่อนเลย หมอกเต็ม
นี่จะมาเกี่ยวกับหมอกค่ะ
ถนนไป
เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นใครเห็นบ้างคะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่หมอกที่บ้านบ้านหนูนะสวยมากๆเลย ใครจะมาเที่ยวก็สามารถเที่ยวได้นะคะดูหมอกดูอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเห็นไหมสวยมากๆเลย ดูนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ใหญ่มากๆนะคะ สวยมากๆนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปค่ะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นจุดที่ใกล้บ้านหนูมากๆค่ะแต่ไม่ได้ใกล้
เห็นก็เห็นหมอกก็
เห็นค่ะพ่อไก่เห็นค่ะนี่คือตาหนูนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกัน วันนี้ค่ะเราก็เห็นแล้วอ้าวเพื่อนอ่ะคนเห็นแล้วนะเห็นไหม เห็นแล้วนะเราคนเห็นกันแล้วนะคะ เห็นปะเห็นปะนี่สวยมากๆนะ สวยมากๆนะ ภูเขาลูกนี้ ซูม เห็นไหม เห็นไหมคะ
ให้ยอดเห็นยอดเขาดิ
หนูกำลังซูม
ให้มันเห็นยอดเขาไม่เห็นเสาไฟอย่างนั้น
หนู หนูซูมอยู่
เห็นบ้าง
เห็นไหมเห็นไหม สวยมากๆนะ
นี่ดูตรงนี้นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ตอนนี้นะ เห็นไหม
เห็นเขามัวมัวเลย
เห็นไหมคะเห็นไหม เห็นเนาะเห็นเนาะ
อืม ตรงนี้
นี่ที่เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะเพื่อนๆ หนูไปดูฝั่งอื่นกันบ้างนะคะ ว่าฝั่งไหนจะมีบ้างหรือเปล่า
ฝั่งร้าน
ฝั่งทางร้านบ้างนะเพื่อนๆฝั่งทางร้านนะคะ ฝั่งทางร้านคนอาจจะเคยดูกันไปแล้วก็ได้นะ เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ช่อง Kratip ข้าวเหนียวด้วยนะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย หมอกนะมันจะอยู่แถวๆทางนู้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเรามองไม่เห็นหรอกนะ
อืมไปทางนู้นทำไมลูก ไปทางนี้ ไปทางเขาทางป่าป่าอะไร ตะวันตะวันขึ้นซูดซูดหมอก
จุก
เลย
ตอนนี้นะคะหนูมีการจุกเกิดขึ้นนะคะจุกมากค่ะ